ว่างจากความถดถอย ถ้าวันนี้ไม่คืบหน้าหนึ่งก้าว พรุ่งนี้อาจต้องถอยหลังหลายก้าว ความคืบหน้าเป็นเครื่องแสดงหลายสิ่ง สะท้อนตัวตนที่แท้จริงได้ดี ทั้งความมีใจรัก ทั้งความฝักใฝ่อุตสาหะ ทั้งความไม่ละเลยประเมินผล ทั้งความไม่ยอมจำนนย่ำกับที่ เพียงมีความคืบหน้าอย่างเดียว ก็เก็บเกี่ยวหลายคุณสมบัติเข้าตัว ไม่ต้องกลัวเกิดมาเสียเที่ยวเปล่า ความคืบหน้าจะมีขึ้นไม่ได้ หากเป้าหมายไม่โดดเด่น มองไม่เห็นว่ารอยเท้าของก้าวนี้ ห่างจากที่หมายปลายทางเพียงใด มาไกลจากจุดเริ่มต้นแค่ไหนแล้ว เป้าหมายจึงสำคัญไม่แพ้การเอาจริงเพื่อลุถึงเป้าหมาย ใครยังหาเป้าหมายไม่เจอ หรือยังตั้งเป้าหมายไม่ชัดพอ ก็ไม่รู้ว่าตนกำลังคืบหน้าหรือคืบหลังกันแน่ เทียบกับสิ่งมีชีวิตอื่น ความเป็นมนุษย์คือโอกาสทอง มีสองตาเหมาะจะเล็งไปข้างหน้า กับสองเท้าที่ไม่เหมาะจะตั้งท่าถอยหลัง แถมยังสองมือพร้อมให้คิดป่ายปีนขึ้นสูง ทุกส่วนจูงใจให้ใฝ่ทะยาน ไม่ใช่หนุนให้คืบคลานเรื่อยเปื่อยไร้ทิศ คนที่เอาแต่นั่งเท้าคางรอ หวังว่าความก้าวหน้าจะถลามาหาเอง คือคนที่ไม่เคยสำรวจความเป็นมนุษย์ ไม่เคยขุดค้นสมบัติในตน ในที่สุดจะเป็นคนคนหนึ่ง ที่เข้าแถวเรียงเตรียมไหลลงต่ำ สู่ความเสื่อมจากศักยภาพ หรือสู่ความเสื่อมจากภูมิมนุษย์